สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gamer นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Cities Skylines กันนะคะ โอเคมาต่อกันเลยจำไม่ได้ว่า EP เท่าไหร่แล้ว น่าจะเป็น EP 2 เนาะโอเคมาต่อกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างเป็นเมืองต่อเนาะเมืองเราก็เล่นเกมสร้างเมืองเราก็ต้องมาสร้างเมืองสิ พูดแปลก มาสร้างเป็นโซนการค้าดีกว่า เอาไว้ล็อกนี้ โอเค ตอนนี้ โรงเรียนของเราโอเคอยู่เนาะแต่ยังไม่มี high school เดี๋ยวเอาเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเพิ่มดีกว่าสักนิดนึง โอเค อัพและเรียบร้อย อัปเกรดเมืองเรียบร้อยจ้ะ ได้เงินมา 20,000 รถก็ยังไม่ติดเนาะตรงสี่แยกเนี่ยสี่แยกเล็กเราสี่แยกทางเข้าเมือง ห้องสมุดสาธารณะโรงเรียนมัธยม อยากได้โรงเรียนมัธยมอ่ะ งั้นเร่งสปีดเลยแล้วกัน ตอนนี้ประชากรเราก็อยู่ที่ 1,500 นะคะ แล้วก็เงินบวกที่ 2,300 เนาะ ก็ได้ชั่วโมงละประมาณ200ประมาณเนี้ย ประชากรอยากอยู่เมืองของเรา เพิ่มเติมดังนั้นเราก็ควรสร้างให้เขา อ้าวไฟฟ้าไม่เพียงพอ กังหันตัวนี้ 2,400 แต่ขั้นแรกควรสร้างเป็นอันนี้ก่อน ให้ประชากรในอยู่เมืองของเราเพิ่ม สร้างสวนสาธารณะให้เขาสักนิดนึงเนาะ โอเค ไฟฟ้ายังไม่ต่อเข้าเลย อ่ะ น่าจะโอเคแล้วแหละ ไฮสคูลใช่ไหม โห โรงเรียนประถมตอนนี้ก็จะไม่พอแล้วอะ ยังสร้างอีก โอเค ตอนนี้คืออยากได้ตังค์นะคะ รอเงิน รอเงิน แต่ว่าเราสามารถกู้ได้เลยนี่ เดี๋ยวกู้มาสักนิดนึง มาซื้อเป็นโรงเรียนมัธยม โอเค เดี๋ยวต้องไปซื้อตัวนี้อีก เอาเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเลยดีกว่า เพราะว่าไฟฟ้าไม่พอ โอเค น่าจะพอเลยเนาะ โอเค เมื่อกี้อัพได้แล้ว ได้ตัวนี้มา ผลิตไฟฟ้าขั้นสูงเนาะ แต่ว่าเราก็ใช้โรงถ่านหินไปแล้วเนาะ ดังนั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ทางเข้าเมืองเราก็ จะเริ่มรถติดแล้วนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ติดมากขนาดนั้นนะคะ ที่จะไปขยายถนน อะไรแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นโซนอุตสาหกรรมต่อ สร้างอีกสักนิดนึง ตรงนี้ วัดขนาดก่อน โอเค มันตรงกลางไหมเนี่ย ไม่กลางเลย โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะสร้างน้ำให้เขาด้วย เดี๋ยวประชาชนโวยวายไม่มีน้ำใช้ สร้างท่อน้ำไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเราควรสร้าง สวนสาธารณะต่อนะ เพราะว่าจะได้มีประชากรที่จะอยากย้ายเข้ามาในเมืองเราเยอะเพิ่มมากขึ้นเนาะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน สระว่ายน้ำ อ่ะ โอเคละ โอเค ตอนนี้เขาก็เริ่มมาสร้างแล้วเนาะ สร้างเป็นอุตสาหกรรม โซนอุตสาหกรรม เดี๋ยวเราแบ่งโซนดีกว่า อันนี้เป็นโซนที่อยู่อาศัย ส่วนทางนี้เป็นโซนอุตสาหกรรมเนาะ โอเค ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ตอนนี้เงินมีอยู่ 39,000 เราควรใช้หนี้ดีไหมเนี่ย เป็นหนี้ก็ต้องใช้สิ โอเค จ่ายไป อันนี้ยังไม่ได้ เพราะเรายังไม่มีเงินคืนเนาะ ปรับภาษีดีไหม อย่าเพิ่งปรับดีกว่า เอาปรับลงนี่แหละดีละ เขาถึงอยากย้ายเข้ามาอยู่เยอะๆ ภาษีถูกจ้า มาเลยมาเลย ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวเขาต้องการโซนการค้าเพิ่มเหรอ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวลบ เสาไฟสายไฟออกดีกว่า โอเค เป็นโซนความหนาแน่นอยู่ที่เท่าไหร่ 7,000 โอเค ตอนนี้ก็คือรอนะคะ รอให้เขาสร้าง เดี๋ยวขยายไปอีก เราจะวางแผนอย่างดีเลย เพราะอะไร เพราะว่ากลัวรถติดในอนาคตเนาะ ที่ช่องว่างไว้ก็คือจะทำถนนนะคะ ในอนาคตเนี่ย ช่องแบบเนี้ย จะทำเป็นถนนใหญ่ ตัดกลางเมืองอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้นะประปาก็โอเคอยู่ ยังไม่ได้สร้างเพิ่ม สายไฟ โอเค อันนี้เป็น โซนย่านการค้าเนาะ อันนี้คลินิกชุมชน คลินิกชุมชนยังโอเคอยู่ รับผู้ป่วยได้100ส่วน สถานีดับเพลิงควรสร้างเพิ่มเนาะ ตรงนี้ แล้วก็สถานีตำรวจยังไม่เอา แต่ควรสร้างสวนสาธารณะเพิ่ม สวนสาธารณะ โอเค อะไรต้องการอะไร ศูนย์ดูแลสุขภาพเด็กและวัยรุ่น อยู่ที่ 18,000 ยังไม่อยากได้ ยังไม่อยากได้ อยากได้อยู่ แต่ว่ายังไม่มีเงินอ่ะ ตอนนี้รถติดไหมเอ่ย อ๋อ ยังไม่ติด ติดปุ๊บก็คือต้องสร้างถนนน่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เมืองของเราก็เงียบสงบอยู่เนาะ ไม่มีอะไรเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้น เขาต้องการเป็นโซนอุตสาหกรรม โอเค งั้นก็สร้างให้เขา เขาต้องการอะไรอีกไหม ย่านการค้าแล้วเหรอ อันนี้ไฟไหม้ อุ้ยไฟกำลังไหม้ รถดับเพลิงมีไหม ไหนอะรถดับเพลิงมายัง ไฟไหม้ขนาดนี้ โอเคมาละ โห ไหม้จนจะหมดแล้วอะ โอเค คุมเพลิงได้อยู่ค่ะ น้ำเหรอ น้ำไม่เพียงพอ งั้นเอาที่ดูดน้ำเพิ่มเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ทิ้งน้ำเสีย โอเค โอเค อัพได้ละ เราได้พื้นที่อุตสาหกรรมมาด้วยเนาะ อุตสาหกรรมน้ำมัน อ๋อ สถานีดับเพลิงขนาดใหญ่ โรงพยาบาลขนาดใหญ่ แล้วก็สถานีตำรวจขนาดใหญ่ โอเค อะไรไฟฟ้าไม่พอเหรอ สร้างเพิ่ม สร้างเพิ่ม แค่นี้น่าจะพอไหมอะ โอเคพอ สถานีรถโดยสารประจำทาง ราคาเท่าไหร่ 30,000 โอเคได้ น่าจะได้อยู่ ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้ แถบนี้สร้างสถานีดับเพลิงเพิ่มดีกว่า ไฟไหม้แบบลามไปเลยอะ สร้าง พื้นที่หลับนอนของประชากรเราเพิ่มจ้ะ เอาไปสุดนู่นเลยดีไหม เดี๋ยวถ้าเอาไว้ใกล้ตรงนี้เขาก็จะแบบเป็นมลพิษทางเสียงเนาะ โอเค เดี๋ยว EP หน้าคิดว่าจะสร้างเป็นโซนอุตสาหกรรมนะคะ เดี๋ยว EP นี้ขอสร้างเป็นรถโดยสารประจำทางเนาะ สถานีโดยสารประจำทาง เอาไว้บริเวณตรงนี้ ทำป้ายรถ โอเค เดี๋ยวเรามาปรับเนาะ ปรับว่าให้รถเยอะเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ อันนี้7ป้ายก็ต้องประมาณ7คันถูกละ อันนี้6คัน โอเค โอเคอยู่ เปลี่ยนสีนิดนึง โอเค โซนอุตสาหกรรมค่อยสร้างใน EP หน้านะคะ โอเคค่ะ สำหรับ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อน EP หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanya Gamer ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ